สวัสดีครับสวัสดีครับ นี้ ต้องอะไรเอกสารอะไรบ้างครับพี่
ผมเดินทางมายังจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับเป้หนึ่งใบ เพื่อที่จะไปตามหาหมู่บ้านที่เรียกได้ว่าอากาศดีที่สุดในประเทศไทย การเดินทางของผมครั้งนี้ ได้เช่ารถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งจะเป็นยานพาหนะของผมในทริปนี้
หมวกน่ารักมากหมวก
ผมได้ขับรถออกจากสนามบิน เพื่อที่จะเดินทางไปยังจุดหมายของผม นั่นก็คือหมู่บ้านคีรีวง ซึ่งระยะทางจากสนามบินไปหมู่บ้านคีรีวงก็ห่างไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร บวกกับสภาพอากาศร้อนของช่วงเที่ยงวัน กับความหิวทำให้ผมต้องเลือกที่จะ แวะทานข้าวเพื่อพักและเติมพลังให้กับตัวเอง พลังจากข้าวมันไก่ทำให้ผมมีแรงเดินทางต่อ กับระยะทางอีกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร
นี่ครับทุกคนเราก็จะตรงไปยังบ้านคีรีวงนะครับ อีกเจ็ดกิโลนะครับ ทุกคนก็เส้นเนี้ยยาวๆไป
หลังจากที่ใช้เวลาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆ ผมเริ่มรู้สึกว่าผมเริ่มเข้าใกล้จุดหมายที่ผมตั้งใจที่จะมา เริ่มเมื่อผมได้เจอสะพาน ทำให้รู้ว่าผมมาถึงบ้านคีรีวงศ์แล้ว ความสวยงามที่อยู่ตรงหน้าผม ทำให้ผมลืมความเหนื่อยไปชั่วขณะ
ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาปล่อยๆแล้วนะครับ อากาศดีมากๆนะ ไม่เหมือนอยู่ตรงสะพานเมื่อกี้นะ มันเหมือนอบอ้าวอบอ้าวอ่ะ ก็คงฝนจะตกนั่นแหละครับทุกคน นี่ก็กำลัง มองหาที่พักอยู่นะครับ นี่ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ เต็นท์ริมน้ำบ้านคีรีวงศ์นะครับ อ๋อมีคาเฟ่ด้วยนะครับ อ๋อหลังนี้ใช่ไหมพี่ ทีสามเหรอ
อากาศร้อนๆบวกกับการเดินทางตากแดดมาต่อเนื่อง ยิ่งทำให้อยากเอนหลังลงที่นอนพร้อมกับพัดลมเบอร์แรงๆ หรือว่าผมเป็นคนขี้ร้อน แป๊บเดียวก็เหงื่อออกหิวน้ำ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ลานกางเต็นท์นะครับ เต็นท์ริมน้ำบ้านคีรีวงศ์นะครับทุกคน ก็คือวันนี้ที่ผมมาผมไม่ได้ติดเต็นท์มานะ ผมก็มาเช่าเต็นท์เขานะครับ เต็นท์ที่ผมอยู่ก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นอนได้สองคนนะครับ แล้วก็มีพัดลมมีปลั๊กไฟให้ใช้นะครับ ที่เนี่ยใครสามารถที่จะ ขนเต็นท์นะครับ มากางเองได้นะ เขาคิดก็แค่หัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีเรือคายักให้พายนะครับ แล้วก็มีจักรยานให้ปั่นบริเวณโซนของบ้านคีรีวงศ์นี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ แล้วก็ ภายในบริเวณลานกางเต็นท์เนี่ยก็จะมีเหมือนเป็น โต๊ะและเก้าอี้นะครับ เป็นชุดๆวางอยู่ ริมน้ำนะครับ สามารถมานั่งพักผ่อนหรือนั่งกินข้าวได้นะครับสำหรับใครไม่ได้ นำโต๊ะหรือเก้าอี้มานะครับ แล้วก็จะมีคาเฟ่เล็กๆด้วยนะครับ ก็ เป็นขายพวกเครื่องดื่มนะครับ โกโก้กาแฟนะครับ โอวัลตินอะไรพวกนี้นะ ผมก็สั่งเขามากินแก้วหนึ่งนะ รสชาติดีครับ
ผมได้คุยกับพี่ที่ดูแลลานกางเต็นท์ที่นี่ พี่เขาแนะนำมาว่าจะมีน้ำตกชื่อว่าวังไม้ปัก อยู่ไม่ไกลจากตัวหมู่บ้าน สามารถลงเล่นน้ำได้และยังมีฝูงปลามากมายอีกด้วย ทำให้ผมต้องออกไปตามหาน้ำตกที่พี่เขาพูดถึง บวกกับอากาศยิ่งร้อนทำให้ผมอยากจะลงเล่นน้ำมากๆ ระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินทางไปยังน้ำตกวังไม้ปัก ก็ได้พบเจอกับสะพานแขวนที่ทำจากไม้ทอดยาวข้ามไปอีกฝั่ง แล้วก็เหมือนเป็นจุดที่ผู้คนมักจะมาลงเล่นน้ำและถ่ายรูปกัน ผมคงปฏิเสธตัวเองไม่ได้ว่าเราต้องแวะที่นี่ก่อน
นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็เหมือนเป็น ไฮไลท์ที่ คีรีวงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าใครที่จะมาเที่ยวที่ หมู่บ้านคีรีวงนะครับ ต้องมาถ่ายรูปตรงสะพานนี้นะครับ ก็จะเป็น สะพานปูนนะครับ ถนนสองเลนนะยาวๆตัดข้ามแม่น้ำ นี่นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ วิวด้านหลังเป็นวิวภูเขานะครับ สะพานบ้านคีรีวงนะครับคลองท่าดี วิวไกลๆตรงนั้นนะครับ ที่จะเห็นนะครับก็คือสะพานไม้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขาสวยๆกว้างๆนะครับ นี่ครับทุกคนแล้วก็เป็นทางไปน้ำตกวังไม้ปักนะครับ ก็จากสามแยกเราก็ตรงไปตรงนี้นะครับทุกคน ไม่ได้บอกว่ากี่โลนะ ไป น้ำตกวังไม้ปักที่ไปไกลไหมครับ น้ำตกวังไม้ปัก
สุดไปเลย
สุดถนนเนี่ยครับ ขอบคุณครับ น้ำตกวังไม้ปักเนี่ยถึงแล้วครับทุกคน
ความตั้งใจของผมที่เดินทางมาน้ำตกนี้ เพื่อที่จะมาดูความสวยงาม และมาสัมผัสความเย็นของน้ำที่นี่ แต่ก็มีฝูงปลามากมายที่มารออาหารจากผม
ว้ายโอ้ย โอ้ย โหเยอะมากทุกเพื่อนๆ อ่าอ่า อ่า
ความกระหายของพวกปลา ทำให้ผมลืมความรู้สึกของตัวเองไปเลยว่า การมาที่นี่ต้องแช่น้ำเย็นๆ ในอากาศที่ร้อนๆ และความเหนื่อยล้าในการเดินทาง
อย่ามา แม่มาเร็วไปนอนที่
จากที่ได้แช่น้ำเย็นๆ ปล่อยให้เวลาผ่านไปช้าๆ รู้ตัวอีกทีก็เย็นซะแล้ว ความสดชื่นกลับมาอีกครั้ง ได้ขี่รถพร้อมกับสูดอากาศที่เขาบอกกันว่า หมู่บ้านที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทย
ตอนนี้ครับเป็นทุเรียนคีรีวงนะครับโอ้ยน่ากิน
ครับ มันก็แกะเองวะแกะเองเลย
ครับ
แกะเนื้อเองเลย
โอ้ยพี่แกะให้ดีกว่า
อร่อย
เดี๋ยวขอจับหน่อย อันนี้ผมกินอันนี้ก่อนเลย
เอาเลย
มันจะหลุดไหมครับ อ๋อ
อร่อย มันด้วย
มีแสงไฟอยู่ทั่วลานนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันว่าเป็นยังไงครับ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของลานกางเต็นท์นะครับ อ่านี่ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำนะครับทุกคน
ค่ำแล้วคงต้องมองหาร้านอาหารง่ายๆ ในเวลานี้คงมีร้านนี้ที่ยังเปิดอยู่ ข้าวผัดทะเลไข่ดาว จะทำให้ผมอิ่มอยู่ท้องไปถึงตอนเช้า และคงเป็นมื้อสุดท้ายของค่ำคืนนี้ ที่หมู่บ้านคีรีวงศ์ พร้อมกับแมวที่ดูแล้วไม่ผอมมาส่งผมเข้านอน บรรยากาศสายๆที่หมู่บ้านคีรีวงศ์ ผมตื่นสาย พี่เจ้าของที่พักเห็นผมมาคนเดียว ก็เลยแถมอาหารเช้าให้กับผม เป็นข้าวต้มและขนมจีบ บวกกับความหิวยิ่งทำให้ข้าวต้มมื้อนี้ของผม อร่อยยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อได้ทานอาหารเช้าเสร็จ ผมก็อยากไปขี่รถสำรวจว่าภายในหมู่บ้านมีอะไรบ้าง
นี่ฝนไม่ตกไงนะ
อืม
ฝนแรงฝนแรงหลาย
แรงแรงสองวันนี้
แรงใช่ไหมจริงๆน้ำมันต้องเยอะกว่านี้ใช่ไหม
วันเนี่ยนี่
อ่า
ฝนแรงหลายวัน
แรงเนี่ย
นี่ตายายทำเองเหรอครับ
จ้า ทำขายตั้ง หลายปีแล้ว
คุณลุงคุณยายเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ อยู่ที่นี่ตั้งตั้งแต่อายุเท่าตั้งแต่เกิดเลยป่ะครับ
บ้านเดิมบ้านเดิมที่เกิดอยู่นี่
อืม
นี่คนคนนี้ไม่ใช่คนที่นคร
อ้าว
โคราช
คนโคราชเหรอคุณลุงคุณโคราชเหรอ
โคราช เออนะ
แล้วสะพานในนี้มันก่อสร้างมานานแล้วครับสะพานไอ้
พศสองพันห้าร้อยห้า
ไอ้สะพานที่เขาคีรีวงศ์ที่มาถ่ายรูปกันนั่นแหละ
พศ ห้าอ่าปีปีที่มันสามสามสิบเอ็ดนะน้ำน้ำน้ำ
นี่ปีสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
เมื่อก่อนมันเป็นหมู่บ้านทั้งนั้นแหละ
นี่บ้าน
หมายถึงสะพานเนี่ยนะครับ
เออ
สองห้าสามหนึ่งเหรอ
นั่นแหละสามหนึ่ง
โอ้ผมยังไม่เกิดเลยนะน่ะ
มันบ้านก็นะบ้านก็สวนทุเรียนสวนมังคุดตรงนั้นแหละ
นั่นแหละ
ครับ
คลองเป็นคลองมัน
หมู่บ้านทั้งนั้นแหละ
อืม
ปีสามหนึ่งน้ำพาไปเลย
ถ้า
อ๋อ
ออกไปเลย
โรงเรียนโรงเรียนมันตัดตรงนี้ตัดเป็น
หมู่บ้านเหรอครับเมื่อก่อน
อ่า
คลอง
อืม
ตัดมาจากข้างบน
ผมได้นั่งคุยกับคุณตาคุณยายอยู่สักพัก คุณตาคุณยายก็เล่าถึงความเป็นมาของสะพานนี้ให้ผมฟัง และผมก็ได้ขี่รถเล่นภายในหมู่บ้าน กับเจอวิวที่สวยงามจุดหนึ่งในหมู่บ้าน และก็คงไม่พลาดที่ผมจะซึมซับบรรยากาศนี้ไว้ พร้อมกับสูดโอโซนที่นี่ให้เต็มปอดอีกครั้ง ก่อนจะเดินทางกลับ